อืมเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมจัดจานบ่ อุ้ย อืม กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับพี่น้องตัวนี้ โอ้เด็ดบ่ครับ มาเด้อข้าวแลงข้าวง่ายๆนำกัน นี่อุ้ย เอาไปครับไปตลาดหากับข้าว มากินแลง ไป
ว่าลูกศิษย์พระ มีย่ามเยิ่มพระ
ไปตลาด มีอยู่ที่นี่
มีวันนี้มีนัดนะ
โอ้ ผมไปซื้อนู่น
ป้า ป้าดูกับข้าว หมูมีแล้วไปหาผัก
อ๋อโอเคครับ ไป นี่ครับกับข้าว มื้อนี้สิลาบหมูครับพี่น้อง สิลาบหมูครับ เนื้อแดงหนังแล้วก็ตับครับพี่น้อง อ่ะซ้ำนี่แหละข้าวแลง มาพี่น้องนะลาบหมูครับลาบหมูลาบสุกครับพี่น้อง มาครับมากินนำกัน เรียบร้อยครับ หมูที่ผมเอามาสับแล้วก็ลวนนะครับที่จะลาบ อ่ะพร้อมที่จะไปเบิ่ง อันนี้ตับครับ หั่นแล้วก็ลวน อันนี้หนัง หั่นแล้วก็ลวนเหมือนกันครับ แล้วก็นี้เนื้อแดงนะครับเนื้อสันเลย สับแล้วก็ลวนเหมือนกันครับ หอม หอมหอมหอมบัวบานผมเอื่นพริกแล้วก็หอมรวมครับ แค่นี้ ไปไปเบิ่งวิธีปรุงครับ มาครับมาเบิ่งกัน อันดับแรกใส่เนื้อหมูลงไปเลย เนื้อหมู นะครับ หนังหมู อืมลงไปเลย ตับ ลงไปเลย พริกใส่ตามใจชอบผมท้องบ่ค่อยดีบ่เฮ็ดเผ็ดหลายครับ ผมว่าใส่ตามใจชอบ นะครับพอประมาณใส่หลายมันแหยะ กับพอประมาณครับ ผมมีเกลืออยู่แล้ว ขาดบ่ได้ ปลาแดก จักหน่อยเพิ่มความ แซ่บนัวนะพี่น้องเนาะอุ้ยนะ เอ้าไปเบิด คนให้เข้ากันพี่น้อง โอ้อันนี้ถือว่าหลายเด้อ โอ้ลืมได้จังไดพี่น้องบักนาว เอา บักนาวลงก็เลย โทษทีพี่น้องลืมบักนาวครับโอ้ ลืมได้จังไดเนาะ <laughs> คือจังบ่ทันได้ เบียกปานใด เอา เรียบร้อยพี่น้อง โอเคพี่น้องนัวได้ที่ละ ใส่ผักรวมมันลงไปเลย ผมบ่ใส่พร้อมเลยพี่น้องคนแล้วมัน เฮ็ดให้ผักฉ่ำนะครับพี่น้อง เอามาคนทีหลังคนแป๊บเดียวเฮาก็โอเคเลย ใส่ผักรวมมันก็เป็น อันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห น่ากินบ่ครับ ตอนนี้สิใหญ่แน่เด้อ เฮ็ดกินเองอยู่เรือนครับพี่น้อง ยังได้ยำจวบๆ กรอบๆนึบๆอืมเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมจัดจานบ่ อุ้ย อืม กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับพี่น้องตัวนี้ โอ้เด็ดบ่ครับ มาเด้อข้าวแลงข้าวแลงง่ายนำกัน นี่เฮ้ย เอาไป จัดจาน เรียบร้อยครับลาบหมู มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันครับ